ข้อห้ามในแพลตฟอร์มสีฟ้า ที่คุณควรรู้ ถ้าคุณไม่อยากเพจปลิวค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะครูมิวมาพร้อมกับกฎระเบียบนโยบายที่ทุกคนควรจะต้องรู้ ถ้าคุณยังใช้งานในแพลตฟอร์มสีฟ้าอยู่นะคะ การที่เราจะรู้ได้ว่าเราทำอะไรผิด มันจะเกิดเหตุการณ์แบบไหนขึ้นกับเรา หนึ่ง เฟซหรือเพจของเราโดนบล็อกไม่ให้ใช้งานบางฟีเจอร์ และข้อที่สองก็คือว่า เวลาเราสมมติว่าถ้าเราเปิดเพจเหมือนคุณมิวเปิดเพจอย่างเงี้ย แล้วคุณมิวจะจะไปยิงโฆษณานะคะ ปรากฏว่าโฆษณาเรามันยิงไม่ได้ค่ะทุกคน นั่นแปลว่าเรามีการทำอะไรแบบผิดกฎระเบียบแล้ว และข้อที่สามก็คือว่าเวลาเราจะยิงโฆษณาเข้าไปเนี่ย โฆษณาของเราน่ะไม่ได้รับการอนุมัติค่ะทุกคน ถ้าโฆษณาของเราไม่ได้รับการอนุมัติ แปลว่าเราเริ่มทำอะไรผิดกฎแล้ว บางทีเราจะไม่รู้ตัวไง เพราะว่าเงื่อนไขบางทีมันเยอะแยะมากมายแล้วแบบว่า ถ้าไม่สรุปมาเป็นภาษาพูดก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจ คุณมิวเข้าใจนะคะ <laughs> ต้องไปหาข้อมูลเชิงลึกแล้วหาคนที่สรุปมาแล้ว แบบที่สามก็คือว่าโดนปิดบัญชีเลย โดนปิดบัญชีโฆษณาไม่ให้สามารถยิงโฆษณาได้ ก็ได้ไปรู้ว่าเหมือนไลฟ์นั้นมีการพูดจาที่แบบว่าไม่ตรงนโยบายของเขา และที่ร้ายกว่านั้นก็คือว่าเขาจะไม่ให้ไม่อนุญาตให้ Facebook Profile ของเราอะ Facebook ส่วนตัวของเราอะสามารถที่จะเป็นแอดมินหรือยิงโฆษณาได้เลย อันนี้ถึงขั้นที่ว่าถ้าเราทำเพิกเฉยต่อความผิดที่เขามีให้นะคะ เราก็จะต้องไปเข้าไปศึกษาแล้วเขาเข้าไปชี้แจงนิดนึงนะคะ คุณมิวก็อยากให้ทุกคนลองไปดูซินะคะ ก่อนที่เราอ่ะจะก้าวมาทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องยาก แต่ให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีเวลาเที่ยงตรงค่ะ บ๊ายบาย